นะครับ support element ก็จะมีเราคุ้นเคยอยู่แล้วก็เป็น sim sim simply support คือ resting นะวางเฉยไกด์ก็คือประคองแนวข้างนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น limit stop นะครับ หรือว่า longitudinal pipe restraint หรือว่า stopper แล้วแต่เราเรียกกันเนาะนะครับ อันนี้ก็ anchor anchor เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ anchor ไม่ค่อยเจอแล้วน้อยมากแล้ว นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น bolt ถ้าถ้าเห็นที่อยู่กับพื้นก็จะเป็น bolt นะครับ bolt เจาะสี่รูแล้วยึด bolt เข้าไป นะครับ จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยมีงานแบบเชื่อมจริง ๆ กับ structure แล้วเพราะว่าเวลาท่อมันบิดเนี่ยมันทำให้เกิดโมเมนต์บน structure เขา นะครับเขาก็เขาก็จะใส่เป็น อัด bolt เข้าไปเฉย นะครับ bolt เนี่ยมันจะมีแค่ force เนาะโมเมนต์มันจะไม่ค่อยมี นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้ว แต่ว่าคำพูดคำว่า anchor ก็ยังมีอยู่ในงาน calculation ในการสื่อสาร นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอ่า type shoe ธรรมดานะครับ type shoe ธรรมดาที่วางนะครับ อันนี้เป็นอ่าเป็นหลอดนะ ดึงขึ้นไป เวลาเราใส่เนี่ย support พวกนี้เราก็ต้อง cal หมดนะครับเนี่ยต้อง cal ให้หมด local ตรงนี้ผ่านไหม shoe plate หนาพวกนี้มันต้อง cal ทุกตัวอยู่แล้วเนาะแต่นี่เป็นงาน cal ที่เป็น cal support เนาะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอ่าตัวโค้ดนี้นะครับเนาะ โอเค อ่านี่ก็เป็น sim simply support เหมือนกันนี่เป็น trunnion เนาะ type นี้ไม่มีใช้แล้วนะครับ ถูกไหมครับ ขาเดียวไม่มีใช้นะ ส่วนใหญ่ไปเป็นไอ้นี้แหละไปเป็น ไปเป็น tempo support ของพวก fit up แล้วนะครับ งานเชื่อมเนี่ยนะแต่แต่ในงานงานจริงเราไม่ค่อยมีแหละอย่างเงี้ย เพราะว่ามันใช้แล้วไม่ค่อยดีมันมันหมุนอันเดียวตอนนี้เราใช้สี่ใช่ไหมใช้บนสี่ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่า support type เหมือนกันก็คือ เกี่ยวขึ้นไปแล้วก็ล็อกกรณีที่ด้านล่างเนี่ยต้องการเดินนะอันนี้เป็นลายที่ส่วนใหญ่จะอยู่ ข้างบน นะครับ เดินเดินข้างล่างพื้นนะครับเนาะก็คือต่อ support ขึ้นไปมันจะขวางทางเดิน นะครับ อันนี้ก็เป็นงานส่วนใหญ่อยู่ในอาคาร เนาะ ไอ้นี้นะครับ อ่านี่มาดู guide นะครับ อันนี้อย่างที่บอก guide guide คือประคองข้างนะครับ อันนี้ shoe guide นะครับ อันนี้เป็นไกด์ที่แบบ axial guide นะครับ ประคองหมดเลย นะครับเนาะประคองหมดเลย นะครับไกด์สี่ทาง นะครับ ก็ให้ท่อเคลื่อนที่ในแนวแนวแกนอย่างเดียว อันนี้เราจะเห็นในงานที่เป็น underground ที่มี เขาเรียกอะไรล่ะ มี casing คุมเนี่ยอันนี้อาจจะเป็น casing แล้วก็ท่อด้านในก็จะเป็นไกด์แบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็น U bolt อ่านะครับ ไกด์ก็คือจะมี nut บน nut ล่างเนาะ ถ้าเป็น U bolt นะครับ ไกด์มี nut บน nut ล่างนะครับ แล้วก็มี gap บริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น anchor เนี่ย nut ด้านบนจะไม่มีนะ เขาจะไปใส่อยู่ด้านล่าง นะครับ แต่ U-bolt เนี่ยมันเป็นไกด์ได้ ถือว่า effective อยู่ แต่ถ้าเกิดเป็น anchor หรือเป็น limit stop เนี่ย U-bolt เนี่ยไม่ effective นะครับ เพราะว่าพื้นที่สัมผัสมันน้อยกระแทกนิดนึงมันก็ไปแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเวลาเราใส่ในงาน cal เนี่ยเราใส่เป็น limit stop ถูกไหมแต่พอหน้างานจริงๆเราใส่เป็น U-bolt แล้วก็ใส่ nut ด้านล่างใช่ไหมอันนี้มันจะไม่ effective ก็คือในโปรแกรมมัน effective จริงเดี๋ยวเวลาทำงานจริงหน้างานนะไม่ effective นะครับเนาะก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ U-bolt เนี่ยจะใช้สำหรับลายที่แบบ Cat D อ่ะคือลายที่แบบ by water อะไรเงี้ย คือไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับ stress มาก ไม่ได้ ไม่ได้มีเขาเรียกว่า ไม่ได้มีฐานันดรที่ที่สูงส่งอ่ะ <laughs> เอาพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะก็เราใส่ U-bolt นะครับโอเคอ่ะต่อมาเป็น spring hanger นะ อันนี้พี่เราแนะนำธรรมดานะครับ spring hanger นะครับ ถ้าแขวนเงี้ยเป็น spring hanger เนาะถ้านั่งอยู่ล่างเป็น spring support นะครับ อันนี้ก็เป็น variable type นะครับเนาะอันนี้เป็น constant type นะครับอ่า variable type ก็คือได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ variation นะที่เราใช้กันนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่แถว steam turbine บางทีก็ใช้ สิบ นะ อันนี้ก็ลองดู สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แถว steam turbine นะครับ แต่ถ้าเกิดมัน variable เนี่ยมันเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเราก็ใช้ constant เนาะวิ่งไปใช้ constant นะครับ หรือว่าบอกว่าเรากำหนดว่าอ่าอ่าการยกของท่อหรือว่าการ lift up เนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยมันเกิน ห้าสิบ มิลเนี่ยเราก็หันมาใช้ constant ได้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ตอนที่เราคำนวณหรือตอนที่เราอ่าจัดตั้ง project spec นะ แต่ปกติก็ที่พี่พูดไปแหละก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังใช้ variation เพราะว่าถ้าเกิดมันใช้ constant เนี่ย มันจะแพงนะครับแล้วมันก็หาที่ติดตั้งก็ โอ อาร์ เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ constant ที่เราเห็นเนี่ยจะอยู่ใน furnace เนาะถ้าใครเคยซ่อม furnace หรือเข้าไปอ่า modify ท่อใน furnace จะเห็นว่ามันจะเป็น constant ซะเยอะนะครับ อยู่ในคอยอ่ะห้อยคอยไว้อยู่เนาะส่วนงานเราข้างนอกส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอ่า special นะครับ ก็เป็น weight strut เป็น hydraulic snubber ตัวนี้จะไว้รับแรงช็อคนะครับเนาะเวลาช็อคคือปกติเวลาเกิด thermal มันก็ยอมนะ มันก็ยืด แต่เวลาเกิดช็อคปึ้งเนี่ยมันจะมันจะเหมือนเบรกอะปึ้งปุ๊บมันจะไม่ยอมให้ไป ก็คือมันจะเป็นไฮดรอลิกที่แบบกดเร็วๆเนี่ยมันจะสร้างเบ่งตัวออกมา รับแรงไว้ แต่เวลามี thermal มันก็ยอมนะครับเนาะอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คืออ่าไม่ให้เคลื่อนที่ในแนวเนี้ยดึงไว้ถูกไหมครับ แนวเนี้ยไม่ให้เคลื่อนนะไม่ให้เคลื่อนในแนวแนว horizontal เนี่ยแต่ว่า แต่ว่าตามตามเส้นมันเนี่ย ตามแนว axial เนี่ยให้ยอมให้เคลื่อนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นพวกลายปั๊มที่ที่ cal แล้วไม่ผ่านอ่ะ ผ่านยากๆเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนข้างนะครับเนาะก็คือมัน adjust ได้อะนะครับเนี่ยมัน adjust ข้างๆได้นะแต่ถ้าเกิดเราไปใส่ไกด์ไม่ให้มันเคลื่อนอย่างเงี้ย บางทีตอนตอนติดตั้งหรือว่าตอนอ่า initial operate เนี่ยไกด์เราเนี่ยแม่งขยับไม่ได้ไงเชื่อมตายไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยใช้ตัวนี้แทน นะครับ เนาะแล้วตัวนี้ friction มันจะอาจจะแทบไม่มีเลย นะครับเนาะเราก็มาใช้ตัว special อ่ะโอเค อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ cal แล้วก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณานะ คือไอ้พวก special purpose พวกนี้พวกสปริงพวก weld strut พวก hydraulic snubber เนี่ย ถามว่ามันเป็น special อะเนาะเวลามันทำมันจะทำยาก คือซื้อยากติดตั้งยากใช้งานยากแล้วก็จะเป็นจุด weak point นะครับ ของระบบท่อนะ คุณต้องไปซ่อมมันนะ ต้อง พี เอ็ม มันนะ นะครับ โอเค อ่ะอันนี้ก็ธรรมดา อันนี้ก็แนะนำไปแล้วคือเป็นห้อยนะครับ อ่า เวลาห้อยเนี่ยให้เราดูองศาด้วยนะ มีป่ะในนี้เนาะ มันจะมีองศาห้อยนะครับ เวลาดู เวลาเราเราแขวนท่อเนี่ยเรามีองศานะ อันนี้คือท่อนะครับ อันนี้คือจุดห้อยนะครับ เนาะ ห้อยมาอย่างเงี้ยนะครับ องศาที่ห้อยที่ท่อมันเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ย เนี่ยสมมติท่อมันเคลื่อนที่ไปอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ท่อเราเคลื่อนที่ไปทางนี้นะ เนี่ยองศาตรงนี้ต้องดูด้วยนะว่าไม่เกินห้าองศา นะครับ เนาะ ที่ใช้กันนะไม่เกินห้าองศาเพราะอะไร เพราะว่าเวลาท่อมันเคลื่อนเคลื่อนไปอย่างเงี้ยเนี่ย center line ตรงนี้มันก็จะยกไปด้วยถูกไหมครับ ถูกไหม เดี๋ยวพี่ว่าให้เวอร์ไปนะ ก็คือเวลาท่อมันเคลื่อนไปยิ่งองศามากเนี่ย center line ตรงนี้มันจะเคลื่อนตามถูกไหมครับ ท่อนี้จะไม่ได้อยู่ระดับนี้แหละ ถูกไหมครับ เนาะมันจะเคลื่อนที่ตามไปด้วย เพราะนั้นเขาให้ดูตรงนี้ว่าให้เคลื่อนห้าองศาพอ ห้าองศาเนี่ยระดับตรงนี้ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเคลื่อนเยอะไปเนี่ยไอเนี้ยใช้ไม่ได้แล้ว ก็หมายความว่าไง หมายความว่าแทนที่มันจะรับแรงตึง นะเป็น tension ลงมาปุ๊บกลายเป็น ตรงนี้ไม่ effective ถูกไหมเพราะว่าวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยก็กลายเป็นรับ compressive พอรับ compressive ปุ๊บไอตัวที่เราห้อยไว้เนี่ยมันจะไม่ effective เนี่ย เห็นไหมไอตัวนี้มันจะมันจะไม่รับ แรงกดแล้วใช่ไหมมันจะเกิด buckling มันก็งอนะครับเนาะดูองศา นี่ก็ทั่วๆไปไม่มีอะไรนะครับไอชู นะครับ อันนี้ก็ห้อย อันนี้ก็นั่ง นะครับ อันนี้เป็น pipe support คลิปอ่า element เฉยๆที่เวลาเราเลือกใช้นะครับ อ่าไทยนี้ก็มีบ้างนะครับ ต่างประเทศเนาะเมืองไทยไม่ค่อยใช้แล้วส่วนใหญ่เราก็เชื่อมเลย เพราะเรากลัวมันหล่น นะครับ อ่ะโอเค